ทีมบอลสหายคาลาบซามันกรูกาเตะบอลการกุศลครั้งนี้ขอบคุณยอดบริจาคทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยสามสิบ บาท จากปีน้องเอาอาที่ร่วมสมทบทำบุญด้วยกันในครั้งนี้ตัวนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ใจดีของเฮานะครับ ร้านเพียงใจเดอบาร์เชียงราย ที่เป็นสปอนเซอร์หลักร่วมทำบุญกับเฮาในครั้งนี้นะครับ มาครับมาครับมาครับ ทีมบอลสหายคาขาดกองหน้าพาเย็นคนนี้มาได้ครับ แม็กโปรยทาน แวะไปฮับเปิ้นที่บ้านดีเจวิทปาชาแดนก่อนนะครับ วันนี้ดีเจวิทติดงาน ก็เลยบ่ได้มาห่วมตัวกัน เลยส่งแม็กโปรยทานมาเป็นตัวแทนเนาะทีมบอลสหายคา เตะบอลการกุศล หาทุนช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และรับบริจาคแพมเพิร์สเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลเจริญเมืองอำเภอพานจังหวัดเจียงไฮ้ครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานสหายคาทุกคนด้วยนะครับที่มาช่วยกันเตะบอลวันนี้เนาะอย่างสลาบอยก็ขับรถลุกลำปางปูนก่อนนะมาเตะด้วยเฮาวันนี้เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับที่มีส่วนร่วมทำบุญกับเฮาในครั้งนี้เนาะเตะบอลเสร็จไอ้โจน้ำจำบอกว่าซาแน่นอน <laughs> มาถึงยังมาได้วอร์มกำเตื้อกรรมการบอกว่ามาสูเตะเลยครับเนาะเอาเตะกะเตะครับมาบ่มีทรงมีซ้อมบ่มีวงมีวอร์มแล้วครับทีมบอลสหายคาเนาะครับเนาะปะหน้ากันใส่เลยครับนี่ <laughs> โอ้โหบัดตันเริ่มกำเตื้อเกียงกันลงละ <laughs> จับตาพอเบอร์หกสิบเก้าดีๆนะครับเนาะได้บอลครั้งแรกต้าวเออนานสะดุดยอดงาครับงามันยาวเจ้าหน้าที่สนามเปิ้นตัดบดีอะ <laughs> มีกับคนไขหัวใส่เปลี่ยนตัวเก่าออกดีกว่าครับเนาะ <laughs> ช่วงแรกๆนี่ทีมบอลสหายคาเฮาเลี้ยวแรงยังดีสู้เปิ้นได้อยู่นะครับเลยต่อฮือทีมสอบตเจริญเมือง ทีมเฮาเล่นหกคน ทีมเปิ้นเล่นเจ็ดคน เพราะว่าแม็กปุยฐานเฮามานับนะครับบอลเปิ้นกำลังหัดเตะกันอยู่พอมันวิ่งไปเสาะหาน้ำกินพอดู <laughs> ตัดภาพมาจังหวะนี้ทีมสหายคาของเฮาออกนำก่อนหนึ่งประตูจากพี่เคนสุดหล่อของเฮานะครับเนาะส่วนกองหน้าเฮามีก็เหมือนมามีครับเนาะหนีออกไปกินน้ำอยู่ข้างสนามปุ้นนั้นเสียตัวจิตไปแหมหนึ่งคนเกียกปูดส่วนผมนะกะนั่งพอครับอีท <laughs> จานจานขอลูกโทษปริศนาสักสองแกนเนอร์ตัดภาพมาครึ่งหลังกติกงกติกาใจกับทีมเฮาบ่ได้ครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูกลางสนามกันอย่างอีเลยครับและแล้วลูกโทษปริศนาก็มาถึงแม็กปอยทานเป็นผู้สังหารจุดโทษโอโนตากล้องผมโอ้ทายอย่างซี่ครับนี่ไปทายเป็นอย่างง่าพูดพลาดช็อตเด็ดจุดโทษของแม็กปุยทานไปเลยครับแต่ว่าแม็กปุยทานยิงเข้าเนอร์จังหวะนี้สลาบอยก็ยิงเข้าเหมือนกัน สกอร์ตอนนี้สอบตเจริญเมืองห้าทีมสหายคาซีและแล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงลูกโทษปริศนาลูกที่สองมันต้องผมแล้วครับเข้ามายิงปิดท้ายเนาะในไล่สดหันสลานวดบอกว่าถ้ายิงเข้าคือหนึ่งพันงานนี่ต้องตั้งใจเป็นพิเศษครับถอยแล้วก็ถอยแหมตั้งลำดีๆ แล้วก็วิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้นะครับมาครับพี่น้องอาเจ้าเมืองพานดนตรีอ้อมกอดแห่งขุนเขาข้างที่สี่เสาแปดธันวาคมนี้ตีอ่างเก็บน้ำห้วยป่าซิกมาม่วนด้วยกันเนอะครับจังหวะนี้ผมก็ซัดเข้าไปบ่เหลือเพราะว่าผมผมบอกพี่ไอ้ที่เป็นประตูว่าห้ามเซฟนะครับเพราะว่าผมจะไปเอาหนึ่งพันตีสลานวดไปมีจบเกมตักเขาไปถามเป็นว่าเปิ้นมาฮื้อซักบาทเอ ยท่านนายกนุยก็มานั่งชมเกมด้วยนะครับงานนี้สิงห์ตำบลเจริญเมืองครับเนาะหมู่เฮามาแจมเกียกสตาร์ทก็ยังยืมเปิ้นเนาะ <laughs> มาถึงคู่ชิง สิงห์ตำบลเจริญเมืองครับรูปเกมเป็นจะได้ผมก็ไม่ได้พอสักกำครับเรื่องบอลแบบปอถนัดไปเอาจิ้นมาลาบมาซาดีกว่าบอเกมมี่พะเยาเราล้ำว่าได้อ้ออันนี้เอาแต่ขนาดได้มาหนึ่งแผลสลาบอยคนดีลูกลำปางมางานนี่บ่ได้เบลเฮ้ยมาครับงานถนัดเฮามาแล้วจิ้นสดๆจากเขียงจิ้นอบตแยมงามๆอย่างอีบลาบกะซาบะซากะลาสรุปได้แล้วลาบศูนย์ซาไปเลยครับตับสดๆคลุกพริกลาบหวานจวกนะครับเนาะมาครับเตะบอลมาอีดๆได้กินอะไรอย่างสดๆหวานๆอย่างอีมันก็เหมาะไปแหมยางเนาะเรื่องลาบเรื่องลู่เฮาสู้บ่ถอยเรื่องเตะเรื่องต่อยเฮาถอยบ่สู้ครับมันบ่ถนัดถ้าฮือลาบฮือซาได้อยู่ก่อนว่าเนี่ยลาบเนี่ยซาเอาแต่ขนาดเฮ้ยทีมงานตอนตะกี้เตะบอลเกียงกันสู้ลงนะสู้ลงนะคนนั่นก็เขคนนี่ลงเนาะตะกี้นะ <laughs> พอมาเนี่ยลาบเนี่ยซาดูร่วมใจกันเป็นหนึ่งดีขนาดมาครับมาเตะบอลมันเสียพลังงานนะฟังลาบให้แล้วฟังซอยให้แล้วเดี๋ยวมายำซายำซาสุนลาบยำลาบสุนซาด้วยกันเลยครับเป็นกะละมังเลยครับจิ้นสามกิโลซาศูนย์ลาบกันเป็นกะละมังอย่างอีเลยครับตับกระใส่สดๆชูรสนี่ห้ามขาดใส่พอยังหิมะเลยครับเสียดายดีมีน้อยไปน้อยเนาะลาบศูนย์ซาเลยออกมาหวานจวกถึงดีใส่ลาบเขาจะมีน้อยแต่ว่าชีวิตจริงทีมงานสหายคาของเขาก็มีดีนะครับบ่ใจจ้างกันยกแก้วยกน้ำสมุนไพรเป็นอย่างเดียวนะวันนี้มาออกงานการกุศลกับพอได้อยู่นะครับเนาะสหายคายกแก้วยังมีคุณค่า ดูสโลแกนอย่างคือแล้วพบกันไหมครับทีมสหายคาจะไปเตะบอลการกุศลที่ไหนฝากติดตามตัวเนอ